สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Civic FB หนึ่งจุดแปด S ปี สิบแปด นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆเลยค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูก่อนเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็แห้งๆเลยค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย เม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆสวยๆอยู่เลยค่ะ น็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลย แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังคงชัดอยู่เลยค่ะ ยังชัดเจนอยู่เลยนะคะ น็อตไม่มีถูกขยับถูกไขเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นทะเบียน สองกไก่รจุฬานะคะ เจ็ดห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลยพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟก็ใสๆเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ อ่าก็จะได้เป็นกระจกแท้จาก Honda นะคะ ทุกบานเลย ไม่มีการเปลี่ยนกระจกใดๆมาเลยนะคะ แท้เดิมทั้งคันค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของแผงควบคุมนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะ พร้อมปรับพับกระจกมองข้างนะคะ แบบไฟฟ้าค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ดีไซน์ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะอ่าแล้วก็จะได้เป็น แอร์นะคะ แอร์ปรับแบบหมุนด้วย ด้านล่างนะคะจะมี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะคะ พร้อมกับช่องวางวางของนะคะ สามารถวางโทรศัพท์ได้ วางของต่างๆได้นะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้สองจุดค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีที่วางของให้อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจแบบนี้เลย เบาะก็นุ่มๆนะคะ ใหญ่ๆเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี สิบแปด นะคะ ใช้งานไป หนึ่งแสน กว่าโลเท่านั้นนะคะ อ่า ภายในนะคะ ภายในก็ใหม่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ สองจุดค่ะ แล้วก็มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะ รับประกันนะคะ เดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังสวยชัดเจนอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ โอ้ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถบรรจุของนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะ แม่แรงเครื่องมือครบเลยค่ะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆสวยๆอยู่เลยค่ะ นี่เม็ดอาร์ตยังกลมๆสวยๆอยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ เหลี่ยมสันรถนี่คมชัดมากค่ะ สวยงามค่ะ รถสวยนะคะ รถเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ก็จะมีเป็นคู่มือรถนะคะ สำเนารถให้ น็อตนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะ เอฟ บี หนึ่งจุดแปด เอส นะคะ ปี สิบแปด รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย กำลังรอปรับสภาพอยู่นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือทดลองขับสามารถติดต่อ Fang มาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ Fang ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ